All right, drive on through.
ไปมาเลยฮะอะไรไปใครไป อ๋อรถนะครับไม่เจอกับเรา Checkpoint South 5 นะครับ จุดตรวจ คนเข้าเมืองนะครับ เหมือนประมาณว่าตอนนี้คนอยู่เป็นส่วนๆนะครับ เป็น section นะครับ
See you, ID. There you go.
นี่ ID นะครับ ต้องโชว์บัตรกันด้วยว่าแบบปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะครับ
What's your business here? Got the day off.
มาทำอะไรที่นี่ครับ
Visiting a friend.
ก็วันนี้หยุดพัก
All right.
นะครับมาเฮ้ยทำไมตามันแดงๆอย่างครับไอ้เหี้ยแม่งอ้าวอ้าวอ้าว
Move on through. Thanks.
กำลังบอกว่าตายทหารนี่แดงๆเหมือนติดเชื้อเลยนะครับ
Joel, come on,
ไฟ ยิงมัน วิ่งได้แล้วนะครับ
Joel, let's go, come on.
อ๋อกดโอเคหันหลัง L วิ่ง
Must clear the surrounding area immediately.
ไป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 ไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้วงานนี้ ภาพสวยอ่ะสวยมากอ่ะจริงๆนะ
Attention! Checkpoint 5 is now closed until further notice.
เดี๋ยวผม จะให้ชม
All civilians must clear the surrounding area immediately.
หน้าโจเอลนะครับแบบ ชัดๆเฮียโจเอลโผล่หน้ามาดิ นี่นะครับ คือแบบ เอ้ยสังเกตว่าภาพยังมีแบบเบลอๆนิดๆหน่อยๆนะ มีนิดนึงนิดนึงอาการเหมือนเป็น tearing เบลอๆ เป็นเหมือนเส้นขาดนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็ โอเคอยู่แหละคืออย่างที่บอกว่า base ดั้งเดิมเกมมัน เป็น P3 นะครับ
So much for the easy route.
แต่ป
Patch yourself up, all right?
รับมาได้ขนาดนี้ ก็แม่ย้อยแล้วนะครับจริงๆ Health Kit นะครับที่เพิ่มเลือดโอเค กดขึ้นเติมเลือดกด R2 อ๋อกดขึ้นเลือกกด R2 ใช้นะครับ พันพันพัน
They're gonna close all the checkpoints.
Yeah man, ready to rock and roll.
We're gonna have to go around the outside.
Okay,
Outside the wall.
Or we could just let Robert go.
outside the wall. วอลไหนวอลมาเรีย วอลชีน่า
Cute.
ตลกตลก
Hey, Tess, you see that shit?
Hey Tess เห็นขี้ก้อน
That was there.
นั้นไหม
Hey, how's the East Tunnel looking?
ไหนขี้วะไอ้เฮีย
Yeah, it's clear.
นี่ขี้นะ
I just used it. No patrols. And where are you off to?
Gonna pay Robert a visit?
You too?
Who else is looking for him?
ไปหาโรเบิร์ตกันนะครับ
Marlene? She's been asking around, trying to find him.
Marlene? What do the Fireflies need with Robert?
Firefly ต้องการอะไร
You think she'd tell me?
จากโรเบิร์ต
Well, what did you tell her?
The truth. I got no idea where he's hiding.
Good man. Hey, you stay out of trouble, all right? Military's gonna be out in force soon.
ก็เหมือนมีการ
Yeah, see you around.
คุยกันเกี่ยวกับ ตัวโรเบิร์ตนะครับแล้วก็ Firefly ก็เหมือนเป็นกลุ่มคือเป็นลักษณะเหมือนเป็นกลุ่มที่ตั้งตนมาเพื่อต่อต้านกับรัฐบาลอะไรเงี้ย เป็นกลุ่มกลางอะไรเงี้ยครับ
Marlene looking for Robert? What do you make of that?
I don't like it. You better find me before the Fireflies do.
อารมณ์ประมาณแบบ rebellion อะไรอย่างนี้นะครับ คณะปฏิวัติทำนองนั้นแหละเรียกตนว่า Firefly นะครับก็คือพวกหิ่งห้อย ไอ้นี่คือโรเบิร์ตหรือเปล่า
This is us.
Hey guys, how's it going?
Hey, what's up, dude?
Shit's stirring up out there. How we looking over here?
ขี้อีกแล้วครับขี้รัวๆ
It's been quiet. No signs of military or infected.
That's what I like to hear.
อะไรเฮ้ย อะไรมันทำมืออะไรกัน อ๋อทางลับทาง ลับ
Joel, give me a hand with this.
โอเคไหม ดันดันดัน กดกิ้งกดกิ้ง
Y'all take it easy out there.
ดูแลตัวเองด้วยนะ จัดไปเลยเฮ้ย ขอเหล้าขวด โอ้เยสชนได้ด้วยเว้ย อ้าว ฮึบ
Ugh, God, this place reeks.
มืดชิบ
I need to watch what they throw away down here.
เฮ้ยอ๋อตกใจ
There be light.
นึกว่าแม่งจะไม่มีไฟมองอะไรไม่เห็นเลย
Grab our gear.
มืดมากแล้ว วิ่งได้ไหมเนี่ย วิ่งไม่ได้เหรอ เฮ้ย อ๋อ วิ่งได้แล้วนะครับ โอเค ไป X เพื่อกระโดด เพื่อวาลนะครับ ข้าม
Our backpacks are still here from last time.
ของพวกเราเอง เย้ ปืนมาแล้ว ได้เวลา โลกันลูด
Not a lot of ammo.
Make your shots count.
มีกระสุนไม่เยอะนะ R2
All right, Texas.
R2 reload นะครับ
Boost me up.
ยิงเทสไม่ได้เหรอ โหยแย่จัง กดยิงไม่ได้นะครับ เทสเป็นอมตะครับ Boost boost
You ready?
You ready?
Yes, ma'am.
Yes ma'am. เฮ้ย boost กูขึ้นไปด้วย เออ
Come on.
นึกว่าลืม ไปด้วยเอ๋ เฮ้ยเชื่อ โอ้โห เทสแม่งเกือบล่วงมาด้วย มองหน้า มองหน้า
Go on. Be careful.
When am I not?
ดูแลตัวเองด้วย นะ
That a trick question?
มีอะไรให้เราสำรวจไหมครับ เชดได้ออกมาสู่โลกกว้างแล้ว โอ้โห เย็ดเข
Ain't been out here in a while.
้
It's like we're on a date.
คือเย็ดเข้เลยนะ
Well, I am the romantic type.
ครับ ต้องบอกเลยว่า
Got your ways.
สวยมาก จริงๆ สวยมากๆอ่ะ คุณเห็นหญ้านั่นไหม เย็ดเข้คมจนแทบจะบาดขาขาดได้แล้วเนี่ย อุ้ยสวยจริง สวยจริง ฉากนี้แบบ เกม PS4 นะครับมันไม่ใช่เกม PS3 อะไอที่ผมเคยเล่นมันคืออะไรอะ คือจริงๆต้องบอกว่าเดิมๆมันสวยอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่ามันน่าเกลียดนะแต่แบบอันนี้มันโอ้โหมันจี๊ดกว่าเยอะจริงๆนะ ดำน้ำนี่อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อยากจะชมนะครับคือสังเกตว่า เกมนี้จะมีพวก wet นะครับพวกแบบว่าสามารถเปียกได้ตามจริงนะครับก็คือถ้าเราลงแค่ขาก็เปียกแค่ขานะไม่ใช่แบบบางเกมที่แบบลงขาไม่เปียกทั้งตัวอะไรอย่างงี้ไม่นะไม่ ไปลุยต่อ
Where's the ladder?
โอ้
Well, it's got to be around here somewhere.
ผมว่าถึงตรงนี้หลายๆท่านที่รับชมอยู่นะครับน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับว่า มันแตกต่างจากเดิมแค่ไหนนะครับสังเกตว่าแบบ สวยจริง ไปไหนวะเนี่ยจำทางก็ไม่ได้นะครับ
No ladder here.
ต้องหา ladder นะครับนี่ไง
Got it.
เจอแล้วเจอแล้ว
Great, bring it over.
Tutorial unlock คืออะไรครับ Place load ไปกันเด้
Ladies first.
Lady first
Lady, you must be thinking of someone else.
Lady อ่ะเธอต้องคิดถึงคนอื่นอยู่แล้วแน่
That's all relative.
เลย
This way.
เชดภาพแม่งจะสวยไปไหนเนี่ย เท่ คุณเห็นหนวดโจเอลไหมครับ เห็นดวงตาเห็นเงาในตาใช่ไหม จริง ไปไปไป เวลาไม่เคยเสียนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยของปึ๊ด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  collect part to upgrade weapon โอเค เฮ้ยอีกแล้ว อะไรเนี่ยอ๋อ collectible นะครับวิอ๋อกด R3 เพื่อเปิดปิดไฟนะสังเกตว่ามีเสียงที่จอยเนี่ยนะครับป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะแหมถือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ PS3 ไม่มีนะครับคือการเปิดไฟแล้วมีเสียงป๊อแปะนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ
Down through here.
ก็เรียกโอ้
Think Robert's still got our guns?
For his sake,
เจ็บเจ็บ ก็เรียกได้ว่าใช้
he better.
Once we get our merchandise back, it should be easy to unload.
ฟีเจอร์หลายๆ อย่างได้ครบถ้วนนะ ครับ
Well, speaking of merchandise, when's that next shipment due?
Oh, we're meeting Bill next month. More pills, lots of ammo.
คือสิ่งที่ผมชอบสุดนอกจากภาพคืออย่างที่บอกนะครับเฮ้ยสปอร์
Hold up. Spores.
ใส่ออกซิเจนนะครับ <gasps> กลายเป็นดาร์ธเวเดอร์นะครับ อีกหนึ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่บอกไปว่านอกจากภาพก็คือ frame rate นะ
The hell are all these coming from?
ครับคือลื่นลื่น มากอ่ะ
Place was clear last time.
60 เฟรมนี่แบบ
Coming out of something.
ใฝ่ฝันจริงๆ
Stay alert.
There's our culprit.
เฮ้ยโอ้โห
Body's not that old. Better keep your eyes and ears open.
ศพไม่ได้เก่านะครับก็คือหมายอารมณ์ประมาณว่าเพิ่งมาตายอะไรอย่างนี้นะฮะ คนกลายเป็น เห็บนะครับไอเห็ดเห็ดไม่เห็บเห็ดโอ้กลายเป็นเห็บแล้ว
I should be able to fit through here.
โอ้ขี้ขี้อีกแล้วนะครับ
You okay?
Yeah.
โอเคตรง ไหนเนี่ยเฮ้ย
Damn ceiling's falling apart.
เกือบหัวแตก
Be careful. This way.
ทางนี้ทางนี้
Easy.
ใจเย็นใจเย็น
Jesus.
เฮ้ยเอ้ยจะ
Watch it, watch it.
ตกใจหมด ช่วยฉันด้วย
Mask broke.
หน้ากากฉันแตก
Don't leave me to turn.
อย่าปล่อยให้ฉันกลายร่างได้โปรดช่วยด้วย
Please.
ช่วยไงวะ
What do you want to do?
อ๋อผมเข้าใจคำว่าช่วยของเขาแล้วล่ะ ก็คือง่ายๆว่าหน้ากากแตกก็แปลว่าต้องกลายร่างนะครับจะทำยังไงกับเขาดี ก็ทางเดียวนะครับ Requiescat di pace โอเค
Poor bastard.
จบ ทำไมเก็บกระสุนไม่ได้วะ เก็บดีเฮ้ย อ๋อโอเคกดสามเหลี่ยมเก็บไปกด X ตั้งนาน reload ก่อน reload กัน อย่างที่บอกนะครับผมอาจจะเล่นอะไรลืมๆโกงๆไปบ้างนะครับเพราะว่า คือผม เล่นมาแล้วมานานแล้วนะครับจำไม่ได้แล้วจริงๆเฮ้ยโอ้โหกิน herb เอาไปเติมเลือดได้ไหมเนี่ย คือลืมไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็กงๆไปเรื่อยนะครับจำไม่ได้จริงๆไม่ได้แกล้งนะแต่จำไม่ได้จริงจัง
Up ahead. You hear that?
เฮ้ย เอาแล้วมึง ใช้ R1 โฟกัสนะครับ อันนี้คือโหมดการเงี่ยหูฟังแหละเงี่ยนหูฟังนะครับ
Come on, handle.
ก็ทำให้เราเห็นเหมือนเห็นทะลุกำแพงได้นะครับกดสนีคไปใกล้ๆแล้วกดสามเหลี่ยมเดี๋ยวปิดไฟกัน เฮ้ยจะเฮ้ย สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเพื่อรัดคอนะครับมึงตายเอ๋ตาย เดี๋ยวขอเงี่ยนหูฟังก่อน เฮ้ยกดอะไรนะลืม ชิบหายละอ๋อกด R1 เปิดไฟมันจะเห็นปะเฮ้ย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  ไม่เอาเลยครับปิดเดียว ถึงมันจะไม่เห็นแต่ก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ เราจะ เรื่องนี้โจจะไม่ยุ่งนะครับเหมือนเดิม เลือดเต็มครับเก็บไม่ได้ ไม่มีอะไรนะ ไม่ใช่เปิดแล้วมีนะแสด ไอ้กระสุนกระสุน โอเคมันยังไม่วิ่งมานะครับ ก็ต้องบอกว่าโหมดเงี่ยนหูฟังเนี่ยถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับแต่ว่าผมแจ้งก่อนเลยว่าสำหรับท่านใดที่เล่นโหมด Survivor ขึ้นไปนะครับคือจะไม่มีโหมดนี้นะครับหมายความว่าท่านจะไม่สามารถรู้ตำแหน่งศัตรูได้ก่อนเลยนะครับนอกจากว่าท่านจะจำได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งถือว่า โคตรยากอะจริงๆ เพราะว่าไอ้โหมดเงี่ยนหูฟังนี่ถือว่าเป็นตัวช่วยจริงๆ ใจเย็นอย่าเปิดดัง ดนตรีนี่ก็แบบว่า กดดันกูจังเลยไม่เห็นมีอะไรเลย ตึงๆอย่างเดียวเลยนะครับ อ๋อนั่นไงอ๋อมันอยู่ข้างล่างตรงนี้นี่เอง เราจะไม่ยุ่งเรื่องนี้นะครับเราไปดีกว่า เพื่อความปลอดภัย โอเค
All right, that's all of them.
น่าจะรอดแล้วมั้งนะไม่เห็นตัวแล้วนะครับคิดว่ารอดแล้ว
Let's head back into the city.
ภาพ
Ah, some fresh air.
สวยอะมากเลยจริง
That's the one thing I love about the outside.
ๆดูน้ำสิครับ
So sick.
Why don't you ask Bill to get you some of them air fresheners?
Oh, they weren't expired. That'd be a good idea.
สวยมาก จริง เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มันยังไม่แก้อีกเหรอเนี่ย คือถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับตึกขวาบนตรงนั้นนะครับเนี่ยบนหัวโจเอลผมเนี่ยสังเกตว่าจะเป็น texture ที่แบบแม่งเหี้ยมากนะครับคือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นตั้งแต่ Play 3แล้วนะครับมันอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเป็นจุดที่คิดว่าเนี่ยถ้าเรามองปกติเราจะไม่เห็นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีคนอย่างผมนี่แหละที่มันจะเห็นนะครับ คือเป็น texture ที่อุบาทแบบชาติชั่วมากจริงๆแย่ว่ะนึกว่าจะแก้นะครับไม่แก้นะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกจริงๆมันก็ ไม่ใช่อะไรที่เราจะเห็นนะคือเข้าใจอยู่ด้วยศักยภาพหลายๆอย่างมันอาจจะ ไม่สามารถที่จะ ทำตรงนั้นให้เนียนได้นะครับ ไปต่อ แต่ว่าโดยรวมอื่นๆนอกจากนั้นก็ถือว่า สวยงามมากแล้วนะครับมากๆแล้วจริงๆ มากมายเลยด้วย
Through here.
ไป ต่อ
Cover the entrance.
I got it.
สวยจริง ทุกครั้งที่เห็นหญ้าเห็นต้นไม้ก็จะอื้อหืออื้อหือนะฮะโอ้โห